นานมาแล้วมีเด็กสาวนามว่าชวนชม เธอใช้ชีวิตเรียบง่ายตามวิถีชาวบ้าน แม้จะเป็นเพียงลูกชาวไร่ชาวนา แต่ชวนชมกลับเป็นเด็กสาวที่มีความใฝ่ฝัน เธอชอบมองท้องฟ้า และเฝ้าฝันถึงวันที่ตัวเองจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ที่แสนจะพิเศษ เธอมักจะนั่งหลับตา ฟังเสียงลมหวิดหวิวที่พัดผ่านมา ลมแห่งท้องทุ่งนี้บอกเล่าเรื่องราวแห่งเสรีภาพ ทำให้หัวใจของชวนชมเหมือนจะล่องลอยไปยังดินแดนที่เธอไม่เคยได้สัมผัส วันหนึ่ง ขณะที่ชวนชมช่วยมารดาตักน้ำจากลำธารมารดแปลงผัก เสียงโห่ร้องจากหน้าหมู่บ้านก็ดึงความสนใจของเธอให้ละสายตาจากงานในมือ เมื่อหันไปมองก็พบว่า มีขบวนเกวียนใหญ่กำลังผ่านมาทางนี้ ขบวนนี้ดูแปลกตามาก จนชาวบ้านต่างวิ่งกรูออกมาดู ด้วยความตื่นเต้น มีทั้งเกวียนที่บรรทุกผ้าแพรพันสดสวย และสินค้าหรูหรา ในขบวนยังมีหนุ่มสาวแต่งกายสวยงามตามแบบฉบับผู้ดีเมืองกรุง ชวนชมมองพวกเขาด้วยดวงตาที่โต หัวใจของเธอเต้นรัวเมื่อเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งที่โดดเด่นกว่าใคร เขาสูงสง่าผิวพรรณสะอาดสะอ้าน ผมดำขลับเป็นเงางาม บรรดาสาวๆในขบวน และแม้กระทั่งชาวบ้านที่มายืนมองอยู่รอบข้าง ต่างก็พากันมองเขาด้วยสายตาที่หลงไหล นั่นใครเหรอจ๊ะยาย ท่าทางหล่อเหลา เหมือนหลุดออกมาจากปราสาทราชวังเลย ชวนชมถามเสียงเบากับยายพร หญิงชราในหมู่บ้านที่ยืนอยู่ข้างๆ ยายพรหัวเราะเบาๆ ก่อนจะตอบว่า เจ้าคนนั้นนะเหรอ ลูกหลานขุนนางเมืองหลวงเชียวนะ ยายว่าอย่าไปเอื้อมถึงเขาเลย เราน่ะเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา จะเอาตัวไปเปรียบเทียบกับเขาได้อย่างไรกัน คำเตือนของยายพร ดังเข้าหูของชวนชม แต่เธอกลับไม่รู้สึกอึดอัดกับภาพตรงหน้า ชายหนุ่มที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้านั้น ยิ่งดูก็ยิ่งฝันถึงเขามากขึ้น หัวใจของเธอสั่นไหว เธอเฝ้ามองเขาด้วยความรู้สึกที่เธอเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพียงแค่ชายหนุ่มมองไปทางใด หัวใจของเธอก็เหมือนจะลอยตามเขาไปทุกที่ ชวนชมรู้สึกว่าเหมือนมีพลังบางอย่างผลักให้เธออยากใกล้ชิด อยากให้เขาเห็นเธออย่างคนอื่นๆ แม้จะรู้ดีว่าความฝันนี้ไกลเกินเอื้อมนัก วันต่อมาชวนชมก็ตื่นแต่เช้ากว่าปกติ ออกไปเก็บดอกไม้ป่าที่หอมกรุ่นและสดใสมากที่สุดในท้องทุ่ง หญิงสาวนำดอกไม้เหล่านั้นไปวางไว้ใกล้กับกระโจมที่พักของชายหนุ่ม โดยหวังเล็กๆว่าเขาจะเห็นความรู้สึกถึงความตั้งใจของเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าชายหนุ่มนั้นจะไม่เคยสังเกตหรือสนใจสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เธอทิ้งไว้ให้เลย วันแล้ววันเล่าที่ชวนชมทำเช่นนี้ วางของเล็กๆน้อยๆทั้งดอกไม้ขนนกหรือผลไม้ป่า แต่สิ่งที่ได้กลับมาเขาไม่เคยเหลียวแล สิ่งที่เธอทำกลายเป็นเรื่องขบขันในหมู่คนในขบวนนั้น สาวใช้ในขบวนที่สังเกตเห็นชวนชมมักจะแอบนำสิ่งของมาวางใกล้กระโจมของสิงหนก็มักจะเยาะเย้ยเธออยู่เสมอ ดูสิ นางเด็กบ้านนอกตัวดำคนนั้นน่ะ หวังจะเข้าตาเจ้านาย ฮะ น่าขันนะสิ ไม่รู้จะตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้างเลย หญิงสาวใช้พูดพลางหัวเราะดังลั่น คำพูดเหล่านั้นทำให้ชวนชมรู้สึกเจ็บปวด ความฝันของเธอถูกเยาะเย้ยว่าเป็นสิ่งที่ไร้ค่า เธอก้มหน้าก้มตาน้ำตาคลอพลางคิดในใจว่าทำไมถึงต้องดูถูกกันถึงขนาดนี้ เพียงเพราะเราเป็นชาวบ้านอย่างนั้นหรือ ยายพรเข้ามาแตะที่ไหล่ชวนชม แล้วก็พูดปลอบใจเบาๆว่า จำไว้นะลูก เราน่ะเป็นแค่คนธรรมดา อย่ามัวแต่ฝันไกลจนลืมความจริงเลย ความงามภายนอกที่เจ้าเห็นน่ะ มันเป็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้น ใจที่ดีงามต่างหาก ที่จะทำให้เจ้าเป็นที่รักของทุกคน ชวนชมพยักหน้า แต่ในใจยังคงหวังเล็กๆว่าสักวันหนึ่ง สิงหนจะหันมาสนใจและเห็นคุณค่าในตัวของเธอบ้าง หญิงสาวเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้น เธอเชื่อมั่นว่าการดูแลตัวเองให้ดี อาจทำให้เธอมีโอกาสใกล้ชิดกับสิงหนบ้าง เธอตื่นเช้าไปเก็บสมุนไพรจากป่าทุกวัน มาผสมกับน้ำและเกลือใช้ขัดผิวให้ผ่องขึ้น นางหมั่นล้างหน้าด้วยน้ำสมุนไพรที่เรียนรู้จากแม่เฒ่าที่ใจดีในหมู่บ้าน ยามเช้าเมื่อทุกคนยังหลับไหล นางก็ลงมาล้างเนื้อล้างตัวที่ลำธาร ใช้น้ำค้างบนดอกไม้ป่า ที่ว่าทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และนำดอกไม้ป่า มาสานเป็นพวง วางไว้ใกล้ที่พักของสิงหน หวังเล็กๆว่าเขาจะเห็นดอกไม้เหล่านั้น และรู้ว่าใครสักคนทำสิ่งนี้เพื่อเขา แต่แม้แต่ทำเช่นนี้ทุกวัน สิงหนกลับไม่เคยสนใจเธอเลย เขาสนใจแต่การสนทนากับบรรดาข้าหลวง และเพื่อนสาวในขบวนของเขา ชวนชมรู้สึกเสียใจ แต่กลับไม่ลดละความพยายาม เธอเฝ้ารอวันที่เขาจะมองเธอด้วยความชื่นชมบ้าง ในแต่ละวัน เธอตั้งใจหาสมุนไพรชนิดใหม่ ที่ช่วยให้ผิวเนียน สวยขึ้น บางครั้ง เธอใช้เวลาเดินทางขึ้นเขา เพื่อหาผลไม้ป่าที่มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย เธอตั้งใจมาก และทุกๆวัน จะนำน้ำสมุนไพรที่เตรียมไว้จากการหมัก ใช้เป็นน้ำยาล้างหน้า หรือมาร์กหน้าเพื่อช่วยให้ผิวเนียนนุ่ม ความพยายามของเธอทำให้ผิวของเธอเริ่มเนียนขึ้น จนเห็นได้ชัด ชาวบ้านในหมู่บ้านเริ่มสังเกต และพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของชวนชม ทุกคนต่างกล่าวขวัญกันว่า เด็กสาวบ้านนอกอย่างเธอ กลับกลายเป็นหญิงสาวที่ดูดี มีความเป็นสาวสะพรั่ง ชวนชมรู้สึกดีใจที่ได้รับคำชื่นชมจากคนรอบข้าง แต่อีกมุมหนึ่ง เธอก็รู้ว่าคำชื่นชมนี้ยังไม่พอสำหรับเธอ เพราะเธอหวังมากกว่านั้น หวังว่าเสียงโหนจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ วันหนึ่ง ขณะที่ชวนชมกำลังเก็บดอกไม้เพื่อนำไปวางหน้ากระโจมของสิงหนตามปกติ เธอกลับพบกับคำเยาะเย้ยจากสาวใช้ในขบวนข้าหลวงที่เดินผ่านมา พวกเธอเห็นสิ่งที่ชวนชมทำก็หัวเราะเยาะและพูดจาประชดประชัน นางนี่มันฝันสูงไม่เข้าเรื่องเลยนะ ตัวก็ดำดำ พ่อแม่ก็ยากจน ไม่รู้หรือไร ว่าคนอย่างสิงหนน่ะ ไม่มีทางสนใจเด็กบ้านนอกอย่างเธอหรอก เสียงเยาะเย้ยนั้นทำให้ชวนชมรู้สึกเจ็บปวดมาก แม้เธอจะพยายามไม่สนใจ แต่น้ำเสียงและสายตาของสาวใช้เหล่านั้นยังคงติดในใจเธอ เธอไม่อาจสลัดความรู้สึกเสียใจนั้นออกไปได้ ยายพรที่เห็นชวนชมนั่งหน้าเศร้าหลังจากที่โดนเยาะเย้ยก็เข้ามาปลอบใจ อย่าคิดมากไปเลยลูก ชีวิตของเราน่ะ ถึงจะยากจน หรือดูธรรมดา แต่เราก็เป็นคนที่มีค่าตรงที่มีความดีงามในใจนะ เจ้ารู้ไหม ว่าความงามที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เป็นเปลือกนอกเท่านั้น คำพูดของยายพรทำให้ชวนชมรู้สึกอุ่นใจขึ้นบ้าง แต่นางก็ยังคงมีความมุ่งมั่นอยู่ในใจ แม้จะรู้ว่าความฝันนี้จะเป็นไปได้ยากก็ตาม เวลาผ่านไป ชวนชมก็ยังคงพยายามทำตัวให้ดูดีขึ้น นางตั้งใจหมั่นดูแลผิวพรรณและฝึกฝนใจตนเองให้มีความอ่อนหวานในคำพูดและการกระทำ เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะพูดจาไพเราะ เรียนรู้มารยาทแบบผู้ดี ที่เคยเห็นจากการสังเกตข้าหลวงในขบวนของสิงหน เธอหวังว่าในวันหนึ่ง เมื่อสิงหนได้ยินเธอพูดคุยกับเขา เขาจะรู้สึกทึ่งกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เธอเดินไปยังตลาดในหมู่บ้านเพื่อหาซื้อข้าวของ เธอบังเอิญเจอกับสิงหนที่กำลังเดินอยู่กับบรรดาข้าหลวงและสาวใช้ ทั้งหมดต่างแต่งกายงดงามดูสูงสัก จนชาวบ้านรอบๆต่างหลบทางให้ พวกเขาหยุดอยู่ตรงหน้าร้านขายของร้านหนึ่ง ชวนชมรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น อยากให้สิงหนมองเห็นเธอบ้าง แต่เขากลับไม่ได้สังเกตเห็นเธอที่ยืนอยู่ไม่ไกล เขามัวแต่สนใจเพื่อนๆของเขาและสิ่งของต่างๆที่มีอยู่ในตลาด ท่ามกลางความเงียบเชียบที่ยืนอยู่ในฝูงชน ชวนชมรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลง ท่ามกลางผู้คนมากมายรอบข้าง หญิงสาวค่อยๆเดินออกจากตลาดไปเงียบๆ ความฝันในใจเริ่มเลือนลาง เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ความพยายามที่เธอทำมาตลอดนั้น เป็นการเสียเวลาเปล่าหรือไม่ หลังจากเหตุการณ์ที่ตลาด ชวนชมก็รู้สึกท้อแท้ใจ แม้เธอจะพยายามดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเพียงใด แต่สิงหนก็ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดได้เลย เธอนั่งครุ่นคิดอยู่ริมลำธาร ท่ามกลางความเงียบสงบของป่า เสียงนกร้องเป็นเพื่อนที่ทำให้เธอไม่เงียบเหงาจนเกินไป ท่ามกลางความคิดของเธอ ยายพรที่เดินผ่านมาพบเข้า ก็เข้ามานั่งลงข้างๆเพื่อพูดคุยด้วย ยายพรมองหน้าเธออย่างสงสาร ก่อนจะพูดขึ้นว่า ยายเห็นนะ ว่าหลานน่ะพยายามทำอะไรเพื่อเขา แต่หลานแน่ใจหรือเปล่า ว่ามันเป็นสิ่งที่หลานต้องการจริงๆ ชวนชมเงยหน้าขึ้นมองยายพร คำถามนี้ทำให้เธอรู้สึกสะดุดไปเล็กน้อย แต่ก็พยายามตอบกลับด้วยความมุ่งมั่น หนูอยากให้เขาเห็นว่า หนูมีค่าจ้ะยาย หนูอยากให้เขารู้สึกว่า หนูสามารถเป็นใครสักคนที่เขาจะมองและชื่นชมได้ ยายพรถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะพูดอย่างผู้มีปัญญาว่าความงามภายนอกนั้น ก็มีวันโรยราไม่จีรังยั่งยืน แต่ความดีความมุ่งมั่นความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปตลอด ถ้าสิงหนไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นในตัวหลาน ต่อให้หลานงามสักเพียงใดก็ใช่ว่าจะได้ใจเขามา ชวนชมนั่งเงียบไปพักหนึ่ง ใจของเธอเริ่มมีความขัดแย้งขึ้นมา ว่าตนเองกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่ออะไร เธอมองไปที่เงาของตัวเองในลำธาร คำพูดของยายพรสะท้อนเข้ามาในใจอย่างลึกซึ้ง แต่เธอก็ยังไม่สามารถละทิ้งความรู้สึกที่มีต่อสิงหนได้ หลังจากการพูดคุยกับยายพร ชวนชมก็เดินกลับบ้านไปพร้อมกับความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจ แต่เธอก็คิดถึงการพบสิงหน ความมุ่งมั่นก็กลับมาปะทุขึ้นอีกครั้ง เธอตัดสินใจแน่วแน่ว่า เธอจะทำให้ดีที่สุดเพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ไม่ใช่เพียงเพื่อต้องการให้สิงหนสนใจ แต่เพื่อให้เธอรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองด้วย ในเช้าวันถัดมา ชวนชมก็เริ่มออกกำลังกายและฝึกฝนร่างกายของเธอให้แข็งแรงขึ้น เธอเรียนรู้จากแม่หมอเฒ่า ในการทำยาสมุนไพรต่างๆเพื่อบำรุงผิวพรรณ เธอเริ่มตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง คือการเติบโตเป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่ง และสง่างามในแบบที่เธอเป็นตัวเอง เธอหยุดสนใจคำพูดเยาะเย้ยของสาวใช้ในขบวนของสิงหน และหันมาให้คุณค่ากับความพยายามของตัวเธอเองมากขึ้น ไม่กี่วันต่อมา ขณะที่ชวนชมกำลังนั่งทำยาอยู่ใต้ร่มไม้ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาใกล้ เธอเงยหน้าขึ้นไปมอง และเห็นสิงหน เดินเข้ามาพร้อมกับกลุ่มข้าหลวงที่ล้อมรอบ เขาดูประหลาดใจที่เห็นเธออยู่ตรงนั้น แต่ก็ยิ้มให้เล็กน้อยด้วยความสุภาพ อ้าว ชวนชม มาทำอะไรที่นี่หรือ ชวนชมพยายามซ่อนความตื่นเต้นของเธอ ก่อนจะตอบด้วยท่าทีสุภาพ ข้ากำลังทำยาสมุนไพร เพื่อนำไปขายในตลาดนะเจ้าค่ะ เจ้ารู้เรื่องสมุนไพรด้วยเหรอ นับว่าเก่งมากเลยนะ สิงหนพยักหน้า ก่อนจะให้ความสนใจเธอมากขึ้น ชวนชมยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจ เธอรู้สึกว่าสิ่งที่เธอพยายามทำไม่สูญเปล่า การได้รับคำชื่นชมเล็กๆน้อยๆจากสิงหนทำให้หัวใจของเธอนั้นพองตัวมากขึ้น และมันกลายเป็นแรงผลักดันทำให้เธอพยายามมากขึ้นไปอีกในการทำตัวเองให้เป็นคุณค่า และให้คนอื่นเห็นความดี การได้พูดคุยกับสิงหนในครั้งแรก สร้างความหวังเล็กๆน้อยๆในใจของชวนชม แม้จะเป็นเพียงคำทักทายธรรมดา แต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกว่า ตัวเองนั้นมีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้น เธอเริ่มมุ่ง ฝึกฝนทำยาสมุนไพรและบำรุงร่างกายมากขึ้น เพื่อให้ตัวเองดูดีและมีความสามารถ จนคนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเธอ ในขณะเดียวกันชวนชม ก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้อง จากกลุ่มข้าหลวงชายหญิงในขบวนของสิงหน พวกเธอทั้งแอบมองและพูดคุยด้วยท่าทีที่ไม่เป็นมิตรนัก บางครั้งก็แอบเยาะเย้ยชวนชมด้วยถ้อยคำที่แฝงความเสียดสี แต่ในวันหนึ่ง ชวนชมต้องเผชิญหน้ากับการถูกเยาะเย้ยอย่างตรงไปตรงมา เมื่อเธอเดินกลับจากตลาด เธอได้ยินเสียงสนทนาของกลุ่มข้าหลวง ที่ตั้งใจพูดเสียงดังเพื่อให้เธอได้ยิน ก็นางนั่นน่ะสิ คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วจะได้คู่ควรกับระดับท่านสิงหนอย่างนั้นหรือ เธอคิดว่าความสวยจะทำให้ตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น โถ่เอ้ย หญิงสาวในกลุ่มข้าหลวง พูดพร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะเย้ย ชวนชมหยุดนิ่ง คำพูดนั้นเสียดแทงในใจเธอเหมือนมีด แต่เธอก็พยายามระงับความโกรธที่พลุ่งพล่านอยู่ในอก ไม่อยากทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลงไปกว่าเดิม ขณะที่เธอกำลังคิดที่จะเดินหนี สิงหนที่ยืนอยู่ไม่ไกล กลับเดินเข้ามาใกล้พร้อมกับมองกลุ่มข้าหลวงหญิงคนนั้น ด้วยสายตาที่เย็นชา น้ำเสียงของเขาเรียบนิ่งแต่ชัดเจน เจ้าพูดเช่นนี้กับผู้อื่นได้อย่างไร คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าผู้อื่น เพียงเพราะอาศัยใกล้ข้าหลวงงั้นหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเหล่าข้าหลวงหญิงก็หน้าซีดเผือด พวกเธอรีบก้มศีรษะและเอ่ยขอโทษชวนชมอย่างสั่นๆ ก่อนจะถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็ว สิงหนหันมามองชวนชมอย่างอ่อนโยน ก่อนจะพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล เจ้าสบายดีไหมชวนชม ข้าต้องขอโทษที่ปล่อยให้นางพวกนี้พูดจาเช่นนี้นะ ไม่เป็นไรเลยเจ้าค่ะ ข้าเข้าใจดีว่าคำพูดของคนบางคนไม่สามารถทำร้ายใจข้าได้ ตราบใดที่ข้ารู้คุณค่าของตัวเอง สิงหนยิ้มบางๆอย่างชื่นชม เขาหันไปสั่งสอนกับข้าหลวงคนอื่นๆ ให้จัดการเรื่องต่างๆต่อไป ก่อนจะหันกลับมามองชวนชม เจ้าช่างเป็นหญิงที่มีจิตใจแข็งแกร่งนัก นับเป็นสิ่งที่หายากในหญิงสาวชาวบ้านทั่วไป ข้ารู้สึกชื่นชมเจ้าจริงๆนะ ชวนชมรู้สึกว่าใจของเธอเต้นแรงขึ้น เมื่อได้ยินคำชมจากสิงหน เธอไม่เคยคาดหวังว่าความพยายามของเธอจะทำให้เขามองเห็นในแง่ดี แต่ขณะที่เธอกำลังจะเอ่ยขอบคุณ เสียงของยายพรที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็ดังขึ้นมา ท่านสิงหน ข้าขอเตือนท่านว่า ความชื่นชมเพียงผิวเผินนั้น มันจะมีค่าเพียงใด ท่านเคยคิดบ้างไหมว่า คนที่ท่านเลือกจะอยู่เคียงข้าง ควรมีจิตใจดีงาม หรือแค่ความงามภายนอกกันแน่ สิงหนหันไปมองยายพรอย่างสงสัย เขาคิดว่าหญิงชราผู้นี้มีคำพูดที่น่าคิด แต่ชวนชมเองก็รู้สึกว่ายายพรนั้นต้องการจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอเช่นกัน หลังจากเหตุการณ์นี้ชวนชมก็ตัดสินใจที่จะไม่สนใจคำเยาะเย้ยอีกต่อไป เธอจะยังคงเป็นตัวของตัวเอง และใช้เวลาของเธอในการฝึกฝนและทำความดีอย่างที่ยายพรแนะนำ นางเริ่มช่วยเหลืองานในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการหาสมุนไพรหรือดูแลคนเจ็บป่วยในชุมชน ความมุ่งมั่นของเธอกลายเป็นที่ชื่นชมของคนในหมู่บ้าน หลายคนเริ่มมองชวนชมในแง่มุมที่ต่างไปจากเดิม นางกลายเป็นหญิงสาวที่มีทั้งความงามและความอ่อนโยนจากภายใน และแม้ว่าชวนชมจะยังคงหวังว่าสักวันสิงหนจะเห็นคุณค่าในตัวเธอในฐานะที่มากกว่าคำชื่นชมเพียงผิวเผิน เธอก็เริ่มรู้สึกได้ว่า ความดีงามในใจของเธอนั้นเป็นความสามารถและความภาคภูมิใจ แม้ว่ามันจะไม่เป็นที่ยอมรับจากผู้คนที่เธอรักก็ตาม เวลาผ่านไปหลายเดือน การทำงาน และการทุ่มเทของชวนชมเริ่มปรากฏผลให้คนในหมู่บ้านได้เห็นอย่างชัดเจน ผิวพรรณของเธอขาวใสขึ้น และท่าทางการพูดจาก็มีความสง่างามมากขึ้น บรรดาผู้หญิงในหมู่บ้านต่างพากันมาขอคำแนะนำเรื่องความงาม และการใช้สมุนไพรจากชวนชม บางคนก็ขอซื้อยาสมุนไพรที่เธอทำไว้สำหรับบำรุงผิวพรรณจนทำให้เธอมีรายได้เสริมที่มั่นคงขึ้น แต่ถึงแม้ว่าเธอจะได้รับการยอมรับจากผู้คนคนรอบข้าง ชวนชมก็ยังคงคิดถึงสิงหนอยู่เสมอ เธอหวังว่าสักวันเขาจะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวของเธอ และรู้สึกชื่นชมในความพยายามของเธอมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่ชวนชมกำลังดูแลร้านสมุนไพรของเธอ สิงหนก็ได้แวะมาเยี่ยม เมื่อเห็นเธออยู่ในชุดผ้าสีอ่อนท่าทางเรียบง่ายแต่ดูดี เขามองเธอด้วยความแปลกใจ หญิงสาวเองก็รู้สึกเขินอายเล็กน้อย เมื่อเขามองมาด้วยสายตาที่แตกต่างจากเดิม สิงหนจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น เจ้าเปลี่ยนไปมากทีเดียว ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะสามารถทำได้ถึงเพียงนี้ ข้าเพียงแต่ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีเพื่อคนรอบตัว ข้าหวังว่ามันจะช่วยให้ชีวิตของข้ามีความหมายมากขึ้น สิงหนยิ้มออกมา เขามองเธอด้วยสายตาที่อบอุ่นมากกว่าเดิม เจ้าช่างเป็นหญิงที่มีความมุ่งมั่นและอ่อนโยน ข้าชื่นชมในสิ่งที่เจ้าเป็น แต่ข้าอยากให้เจ้ารู้ว่า ไม่ว่าเจ้าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ข้าก็เห็นความงามในตัวเจ้าตั้งแต่แรกแล้ว ความดีของเจ้าไม่เคยพึ่งพารูปลักษณ์ภายนอกเลย คำพูดนี้ทำให้ชวนชมรู้สึกถึงความสุขที่กระจายไปทั่วหัวใจของเธอ นางรับรู้ได้ว่าสิงหนนั้นเริ่มมองเธอด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าเดิม คำพูดของเขาสะท้อนถึงความซื่อสัตย์และความชื่นชมในสิ่งที่เธอเป็นอย่างแท้จริง แต่ในขณะเดียวกัน หัวใจของเธอก็ยังคงสับสน และไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนี้เป็นเพียงแค่คำชมธรรมดา หรือเป็นสิ่งที่มากกว่านั้น ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ยายพรก็เดินเข้ามาหา พร้อมกับหยุดแล้วก็ยิ้มเบาๆ ยายพรมองสิงหนด้วยสายตาที่มองผ่านทุกสิ่ง ก่อนจะพูดขึ้นว่า ท่านสิงหน ท่านรู้ไหมว่า ความงามที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจ หากท่านชื่นชมใคร เพียงแค่รูปลักษณ์ ก็จงถามตัวเองให้แน่ใจ ว่าท่านรักสิ่งที่อยู่ในใจเขาจริงหรือไม่ สิงหนมองยายพรและพยักหน้ารับ ยายพรหันไปพูดกับชวนชมต่อว่า เธอก็เช่นกัน อย่าให้ความงามจากภายนอกมาครอบงำตัวเรา คนเรามีคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตามความคาดหวังของใครทั้งนั้น คืนนั้นชวนชมกลับบ้านด้วยความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ แม้จะยังไม่แน่ชัดว่าความรู้สึกที่สิงหนมีให้เธอคืออะไรกันแน่ แต่เธอรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเริ่มก้าวหน้าอย่างช้าๆ ท่ามกลางความเป็นจริงที่ซื่อสัตย์และอ่อนโยน วันหนึ่ง ขณะที่ชวนชมกำลังเตรียมยาสมุนไพร เธอก็ได้พบกับพ่อค้าจากเมืองหลวง ซึ่งเสนอโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับเธอ หากเจ้าสามารถผลิตสมุนไพรเหล่านี้ในปริมาณมากขึ้น เราสามารถนำไปขายในเมืองหลวงได้ ผลิตภัณฑ์ของเจ้าจะมีชื่อเสียงมากกว่านี้อย่างแน่นอน พ่อค้าพูดด้วยความกระตือรือร้น ชวนชม นิ่งคิดอยู่นาน เธอรู้ว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะขยายชื่อเสียงของเธอ แต่ขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกว่าการขยายงานออกไปไกลเกินหมู่บ้านของเธอ อาจจะทำให้เธอนั้นสูญเสียความเรียบง่าย และความเป็นตัวของตัวเอง หลังจากวันนั้น ชวนชมก็เริ่มศึกษาและพัฒนาสูตรสมุนไพรใหม่ๆ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ของเธอที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เธอต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ เช่นการหาสมุนไพรที่มีคุณภาพ การทดลองผสมสูตรต่างๆ อย่างอดทน บางครั้งเธอก็เหนื่อยจนแทบจะถอดใจ ฤดูใบไม้ผลิผ่านไป และฤดูร้อนก็มาเยือน หมู่บ้านดูจะครึกครื้นเป็นพิเศษ เพราะมีงานใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นที่ลานกว้างกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านมารวมตัวกันด้วยความตื่นเต้น เพื่อร่วมพิธีงานแต่งงานของชวนชมและสิงหน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ราวกับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ต่างชื่นชมยินดีกับความรักที่แท้จริง ระหว่างสองคนนี้ สิงหนยืนอยู่ที่ลานกว้าง เขาอยู่ในชุดประดับประดาด้วยผ้าคลุมไหล่ที่มีลวดลายสวยงาม ดูสง่างามและเรียบง่าย เผยให้เห็นถึงความเป็นชายที่มั่นคงและมีจิตใจที่ดีงาม เขามองชวนชมด้วยความรักและความทุ่มเท ทั้งคู่ยืนเคียงข้างกัน ท่ามกลางเสียงโห่ร้องแสดงความยินดี หลายปีผ่านไปชื่อเสียงของชวนชมและสิงหนก็ขจรกระจายไปไกล พวกเขาไม่เพียงแต่ได้รับความเคารพนับถือ แต่ยังอยู่ในฐานะ ผู้ที่ทำงานเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทั้งชวนชมและสิงหนก็ใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความสุขและการเสียสละเพื่อผู้อื่น พวกเขากลายเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านและคนรอบข้าง และนี่คือเรื่องราวของหญิงสาวที่เคยฝันถึงความงามและความรัก แต่ได้ค้นพบว่าความงามและความรักที่แท้จริงนั้น อยู่ในจิตใจที่เข้มแข็งและอ่อนโยน และชีวิตที่ใช้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับผู้อื่น